ดื่มก่อน โอ้ ทะลักทะล้น
There's a new day that will come again tomorrow.
ขายาวด้วย
There's a new day
เขาบินตามกันเลยเนาะ
to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way.
มันถือว่าบันเทิง
มันจะบันเทิงอยู่ทั้งวันนะสิ
แล้วก็เดี๋ยวที่มันสะบัดอยู่ก็เดี๋ยวค่อยดึง เอาเชือกไปมัดแล้วก็ดึง
ขอสมองหน่อยค่ะ
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain.
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละเดี๋ยวก็ไป
Darling, you got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนก็มาอยู่ที่ภูผาม่านห่มดาวแคมป์แล้วนะคะ พอมาถึงนะ set up แคมป์เกือบจะเสร็จนะคะ ฝนก็โปรยปลายลงมานะคะ ตกหนักมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มซาลงแล้วแหละนะคะ ก็ยังไม่ทันได้ทำกับข้าวเลยนะคะ ฝนก็มาเทลงมาก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มซาซาแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้น่าจะเริ่มทำอะไรได้แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เจนมีเพื่อนร่วมทริปนะคะที่มาแคมป์กับเราด้วยในวันนี้นะคะ ก็คือน้องแอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเป็นผู้ช่วยในการ มาทำกับข้าวในวันนี้นะคะนี่วันเมนูอาหารของเราวันนี้ก็คือส้มตำนั่นเองนะคะส้มตำไก่ย่างนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวทำอาหารแล้วก็ชิลกับบรรยากาศนะคะ
Think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit.
สุกประมาณนี้แหละโอเค เดี๋ยว Actually ก็มีนะที่
There's a new day, it is waiting for us. There's a new day waiting round the bend. There's a new day, and it will restore us. There'll be new ways. This is not the end.
ก็เอาไว้ขอบๆเอาไว้ขอบๆไม่งั้นมันจะไหม้แล้วให้มันโดนความร้อนอ่อนๆเอา
เออ อันนี้มัน
ยังต้องเอาอีกสักหน่อย
ยังต้องเอาไว้ตรงกลาง
กุ้งของเราเปียกแล้วค่ะ <laughs> เป็นกุ้งแช่น้ำ ปึ๊บโอ้โห ทะลักทะล้น ไก่ของเราสุกพอดีมากเลย <laughs> รสชาติเป็นยังไงวะกลิ่นเปรี้ยวๆ ได้อยู่
ย่างมื้อเย็นต่อเลยไหมเจนนี่
นี่ว่างั้น ต้องหั่นเดี๋ยวต้องหั่นหมู
อ๋อยังไม่หั่นนะคะ
หั่นหมูเป็นเต๋า แล้วก็เสียบไม้
I could never settle down
นะคะ
too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Ooh, ooh. Resting on the myth of old, all of the stories I've been told, secret places hidden well, are gone now as far as I can tell. Ooh, do, do, do. Do, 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 do. All I know is I'm on my way to become a poor excuse of a better one. I've come to realize time goes by on its own. I am stuck here without a home.
ไม้เหลือแหละ
I could never settle down, too far away from my hometown.
นะคะร้านคืนนี้จะเปิดตอน
With my family I am bound.
กี่โมงตอนนี้
Stick to them till I'm in the ground.
จะ6 โมงแล้ว ฝนก็ปอแปะปอแปะแบบนี้ตลอดเลย
All I know is I'm on my way to become a poor excuse of a better
เฮ้ย
โอ้โห
ไฟแรงแล้ว
มันมากเลยจ้า
one. I've come to realize
โอ๊ย แสบตา
time goes by on its own.
อันนี้จะเป็นหมูแล้วเดี๋ยวต้องตุ๋นอีกนิดนึง
I am stuck here without a home, without a home.
โอ้โห ไม่
โอ๊ย
ไม่ไปเรียบร้อย
เออน้องก็วางลงเหมือนกัน
แรง ไฟมันแรงอ่ะไฟแรง
ถ่านเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวอาจจะรอให้มันไหม้ไปมากกว่านี้เราค่อยย่าง
อืม
โอเค เดี๋ยวเขาของก่อน ก็พอได้อยู่ค่ะ อืม กินกิมจิด้วยเหรอเนี่ยเอา กิมจิมาตัดเลี่ยนหน่อย
ไปแล้วต่อเนื่องตรงนู้นเลยค่ะดูปากถ้ำอยู่ตรงนู้น
อ๋อโอเค
ปุ๊บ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 ออกมาดู
อ๋อเขาต่าง
รอจับตรงนี้เลย
แยกย้าย เราไม่ทันเนาะเพราะว่าฝนมันตกเราก็ไม่ได้ยินเสียง
น่าจะเพิ่งออกค่ะน่าจะเพิ่งออก
อืม ฝนตกนะยังจะออกไปอยู่เหรอ
ฉันก็หิวนะตอนนี้
<laughs> ไม่ใช่เธอหิวเป็นคนเดียว <laughs> ว่ามองไม่เห็นอะเมฆมันแบบโอเค อ่าโอเคจ้ะ
เนี่ยเสียงมาละ
ไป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 
เดี๋ยวจะออกมาอีกเยอะเลยแหละ
โอ้เป็นสายเลย
มันจะเป็นสายที่แบบต่อเนื่องแบบยาวต่อกันเลยคอยดู
เริ่มเป็นสายแล้ว นี่ไง นู่น บินไปปากถ้ำอยู่ตรง นั้นนะคะนี่ตรงนี้คือปากถ้ำ นะคะค้างคาวก็ บิน นะคะ ออกไป ตาม วิสัยของเขานะคะก็คือเขาจะ ออกไปตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันเขาก็จะนอนนะคะ นู่นเลยยาวเลยไปนู่นเลย นู่นนะคะ โอ้เป็นสายยาวเลยอ่ะเขาบินตามกันไปเนาะ
วันนี้จะมีอีกทีไหม วันที่เธอมาเปิดใจพูด คำว่ารัก
นึกออกไหมเปิดคอร์ดก่อนก็ได้เปิดเนื้อก่อนก็ได้
นึกออกอยู่แบบคุ้นๆเพลงเนี้ยเพิ่งรู้ว่ารักเหรอ อุ้ยเสียงสูงจังเลยอ่ะ
แต่ว่าตั้งกล้องตรงไหนได้ไหมเนี่ย
อีก มันมีเพลงหนึ่งที่แบบว่า อะไรวะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแต่ว่า <coughs> ต้องเป็นแบบเอาคีย์ต่ำหน่อยนะเพราะว่าเสียงจะไม่สูง
แต่ละยากอะ ฟ้าผิดหวัง
อย่าให้ฟ้าผิดหวังนะคะ เป็นเพลงชาวแคมป์ที่เราร้องเพลงกันแบบเนี้ยเพราะว่า บริเวณของคือเราอะจองลานนะคะตอนเนี้ยเราเหมาลานเลยค่ะไม่ใช่จองลาน <laughs> เหมาลานคือไม่มีใครเลยมีแค่เรา
อืม
เราก็คือสามารถร้องเพลงได้นะคะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาไปแคมป์เนี่ยเราก็ต้อง เหมือนต้องเกรงใจแคมป์คนที่เขามากางเต็นท์ข้างๆด้วยนะคะว่า เพลงของเราหรือว่าการเปิดเพลงของเราไปรบกวนคนอื่นไหมนะคะ ก็ครั้งนี้ไม่มีใครเราก็เลยสามารถที่จะร้องเพลงได้อย่างสบายใจเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเจนนี่เพลงเจนนี่แต่ละเพลงนี่คอร์ดยากจังเลยอันนี้เล่นไม่เป็น
<laughs> เอา อยู่เล่นเพลงอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะเอามา
เพลง ร้องเลยไหมนี่เดี๋ยวต้อง intro ก่อน
เดี๋ยวลองก่อน
Musician ต้องให้เขาเรียกนะ signal นักร้องนะ ได้ไหม
เตรียม
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านั้นเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอที่ฉันนั้นพลั้งพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย ทุกๆครั้งที่เหลืออะไรไปเท่าไรคิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ มันจะขึ้นเพลงแต่ไม่เคยของ 25 hours สิ่งที่ฉันไม่รู้
เพลงนี้ได้ไหมคะ
ได้
เออเอา
มันชื่อเพลงว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
<laughs>
<laughs> อยากได้ยินว่ารักกันเออ
อ๋อ โอเค สิ่
ที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจของคน อ่านหนังสือเล่มไหน วนเวียนวกวน แต่ไม่นานก็เข้าใจ
Morning นะคะทุกคนเช้านี้นะคะบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยฝนตกน่าจะทั้งคืนนะคะแต่ว่าก็เป็นฝนตกปล่อยๆนะคะตื่นมาตอนเช้าก็เห็นแบบ หม้อถ้วยชามมีน้ำขังอยู่นะคะก็ถือว่านอนหลับสบายค่ะเมื่อคืน แล้วก็เช้านี้นะคะเดี๋ยว ทำกาแฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำมื้อเช้านะคะวันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเจนก็ว่าจะไปบลูลากูนนะคะลองไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะที่ เป็นเหมือนแอ่งน้ำแล้วก็คล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแกรนด์แคนยอนของภาคอีสานนะคะเดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพมาฝากนะแล้วก็ ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะคะก็จะแวะไปที่ป่าสนดงลานนะคะเก็บภาพสวยๆของป่าสนของภาคอีสานค่ะ อ่ะเดี๋ยวต้มกาแฟแล้วเดี๋ยวมา บดเม็ดกาแฟกันหน่อยดีกว่า กาแฟที่เจนเอามานะคะเป็นกาแฟเมล็ดปังขอนนะคะเจนก็ชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้ว20 กรัมนะคะ
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain.
ตอนนี้แดดเริ่มไล่แล้วนะคะ
There's a new day,
ตอนแรกเจนนั่งอยู่ตรงท้ายรถนะคะแต่ว่ามัน
take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain.
เป็น ทิศตะวันออก แล้วพระอาทิตย์ ขึ้นนะคะแดดก็เลยย้ายมาอยู่ข้างรถ
Darling, you've got to keep holding on.
Through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day
รสชาติเข้มข้น มีความ เปรี้ยว
to leave behind your trouble.
ยังไม่ทันดูเวลาเลยนะคะว่ากี่โมง เรียกว่าลืมเวลาไปเลยนะคะ ก็เจนก็ไม่ได้มีกำหนดเวลาแบบตายตัวนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวทำมื้อเช้า อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะเก็บนะคะ แล้วก็เตรียมโยกย้ายเพื่อที่จะไปสถานีต่อไปนะคะ ไปแวะถ่ายรูปแวะเก็บบรรยากาศแล้วก็คงจะกลับนะคะ เพื่อที่จะ ได้เตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ <laughs> ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนะ มันก็จะวน นะคะ มีการวนลูปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ใน เวลาที่มันวนลูปเนี่ย อย่างน้อยก็คือ มันก็จะมีลูปที่เรามีความสุข อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
If you try to get some sleep, if you give up the fight.
ก็ประมาณนี้ ก็ ก๋วยจั๊บอุบลก็ต้องมีหมูยอ อุบลนะคะ เขาบอกว่าหมูยอสูตรอุบล <laughs> แต่ท่าทางก็น่าอร่อยอยู่นะ เอาเท่านี้แล้วกัน โอเค เดือดแล้ว เราแช่แล้ว3 นาที <laughs> ตามสูตรบอก30 <laughs> มีเวลาน้อย ลองดูว่าจะต้องใช้เวลาต้มกี่นาที ก๋วยจั๊บอุบล อยากไปแคมป์อ่ะอยากไปโซนอีสานให้มัน นั่น อย่างเวลาไปเนี่ยทริปที่กำลังจะไปสระบุรีเงี้ยมันเป็นโซนที่ใครๆก็ไปอะไรเงี้ย สระบุรีนครนายกอะไรเงี้ยเวลาลงคลิปทีก็แบบสระบุรีนครนายก โดยเฉพาะอุบลนะอุบลก็น่าไปมัน ที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมันเยอะ น้ำตก อุบลยังไม่เคยไปเลย แล้วก็สกลนครนะก็เพิ่งรู้ว่ามันมีที่
โอ้เยอะเลยแหละ เขามันเยอะ
มัน เออ พวกอุทยานแห่งชาติพวกอ่างเก็บน้ำอุทยานแห่งชาติก็มีมันมี3 อันเลยนะที่สกลอะ ภูพานภูผาเหล็ก แล้วก็ ภูอะไรอีกวะ จำไม่ได้ ภูพานเป็นทางผ่านกลับบ้านไงแต่ภูอื่นก็จะอยู่อำเภออื่น เดือดแล้ว โอ้ I love this song <laughs> เดือดแล้วก็ใส่ หมูยอลงไปนะคะ <coughs> ปิดฝาไว้ก่อน เพราะว่าเส้นเขาให้แช่30 นาทีนะคะแต่เราไม่ได้แช่ <laughs> เราแช่3 นาที แล้วเลยต้องต้มนานนิดนึง
อันนี้น่าจะได้ละ ถ้วยเดียวเนี่ยเหรอคะไม่หมด
ใช่มันใหญ่มากเลยนะ ปึ๊บ อิชนี่ เดี๋ยวเราแบ่ง2ถ้วย ปิดฝาไว้ก่อนให้ไข่มัน มีความสุข ให้ไข่มีความสุข ได้ที่แล้วแหละ เลย ใส่หอมเจียวเข้าไป
เป็นยังไงนะ
<laughs> เส้นนุ่มเนี่ยต้มนุ่มดีอยู่นะ ถ้ามันใช้เวลาต้มนาน
หมูยออร่อยไหม อืม
พร้อมเดินทางกลับ
บลูลากูนหรือสระมรกต เป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากการขุดเหมืองแร่ เกิดเป็นบ่อขนาดใหญ่ เมื่อมีฝนตกจึงเกิดเป็นเหมือนทะเลสาบเล็กๆ ที่มีสีเขียวมรกตสวยงาม เป็นจุดเช็คอินจุดใหม่ของอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น เจนนั่งรับพลังธรรมชาติอย่างเงียบๆอยู่สักพัก ก่อนที่เราจะไปยังจุดหมายสุดท้ายของทริป นั่นก็คือสวนสนดงลาน สวนสนดงลานเป็นแปลงงานวิจัยของกรมป่าไม้ จากที่เคยอ่านรีวิว เวลาที่เหมาะสมที่จะมาเยี่ยมชม คือประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะแสงกำลังสวยและช่วยเพิ่มบรรยากาศของภาพให้ดูราวกับว่าอยู่ต่างประเทศ แต่ช่วงที่เจนมาต้นสนล้มและยืนต้นตายไปหลายต้น บวกกับสภาพอากาศครึ้มฝนทำให้ภาพที่ออกมาไม่ได้สวยดังที่คาดไว้ แต่อย่างไรธรรมชาติก็สวยงามเสมอในแบบที่มันเป็น ทริปภูผาม่าน 2 วัน 1 คืน จบลงไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ ขอบคุณน้องแอนเพื่อนร่วมทริป ถ้าเจนมาคนเดียว เจนอาจจะไม่ได้หัวเราะแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last.